เพื่อนๆทุกคนวันนี้นะครับ ผมชัยบุญมีศักดิ์สิงห์เงินทองนะครับ มาที่ สวนทุเรียนพี่สินเขาฉกรรจ์นะครับ ผมเมื่อสักครู่นี้ได้ไลฟ์สดไปในเพจเรียบร้อยแล้วนะครับ มาติดตามผลการแก้ปัญหา ทุเรียน ที่ พี่สินเนี่ยได้ใช้ หัวพ่น ของถังยาฆ่าหญ้านะครับ แล้วก็ถอดเอามา ใส่ถังพ่นฮอร์โมน โดยที่ไม่ได้ล้างหัวพ่นนะครับ เอามาใส่เลยเป็นยาชนิดดูดซึมนะครับ ทุเรียนแกฉีดไป3ต้น แล้วก็เห็นอาการไม่ดีใบทรุดแล้วแกก็หยุดนะครับ เพราะว่าเป็นชนิดดูดซึม ฉีดไปนี่ประมาณครึ่งชั่วโมงก็มองเห็นนะครับ แกบอก เล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็ต้นทุเรียนเนี่ยโทรมใบกิ่งแห้งเกือบตายนะครับ อายุประมาณ 5-6 ปีเลยนะ ต้นอื่นๆนี่โตหมดแล้วนะครับ แต่ต้นเนี้ยคือมันป่วยมากเลย คราวนี้เมื่อประมาณสัก2เดือนต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ผมก็ได้เข้ามา โดยการแนะนำของพี่เบี้ยนะครับ เจ้าของสวนทุเรียนท่าเต็นท์ มาหาพี่สินที่สวนนะครับ ก็ได้มาบอกวิธีการแก้แล้วก็การใช้ปุ๋ยการใช้ฮอร์โมน การให้น้ำนะครับ การโยงกิ่ง <laughs> นี่คือวิธีการโยงกิ่งของพี่สินนะครับ ก็ตอนนี้ผ่านไปได้ประมาณร่วมเข้า2เดือนแล้วครับ ใส่ปุ๋ยเม็ดไป2หนนะครับ ฉีดฮอร์โมนไป5ครั้งชุด3สหายนะครับ อันนี้ ก็เลยมาติดตาม มาติดตามยังไม่พอเอาน้ำฝนโนรูมาด้วยนะครับ วันนี้นะครับ วันที่2ตุลาคม65นะครับ นี่ ก็ ดีใจกับพี่สินนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า ภาคภูมิใจที่เราได้เข้ามาแก้ปัญหา แนะนำวิธีแก้ปัญหาให้กับพี่สินได้ทันนะครับ ก็ได้ใบใหม่นะครับ ได้ยอดใหม่นะครับ ต้นทุเรียนของพี่สินก็ได้ชีวิตใหม่ด้วยนะครับ ได้ชีวิตใหม่แล้วก็มีโอกาสฟื้น ให้ผลผลิตได้ในวันข้างหน้านะครับพี่สินดีใจมากๆเลยนะครับ นั่งคุยกับคุณจันยาอยู่นู่นนะครับ ที่กระท่อม <laughs> นะครับ เราได้เข้ามานะครับท่าน ก็เนี่ย นะครับ ยอดใหม่นะครับ ยอดรุ่น นี้เลยนะครับ รุ่นที่ใช้ฮอร์โมนแล้วก็ใช้ปุ๋ยเม็ดมานี่นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นยอดที่2ตั้งแต่ใส่ปุ๋ยมานะครับ ใส่ปุ๋ยเม็ดมา ช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาอันนี้ยอดแรกเนี่ยใบชุดกรกฎาคมชุดแรกนะมันแก่แล้วนะครับ คือเป็นใบชุด2และชุดนี้ก็จะแก่อีกประมาณสัก เดือนหน้าพฤศจิกาครับ จะอยู่อีกประมาณสัก45วันก็จะเริ่มแก่แบบดำๆแบบนี้นะครับ เพราะใบชุดหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 60-75 วันมันถึงจะแก่นะครับ แต่ละต้นเนี่ย คือ เรื่องของเรื่องมันอะ ต้นเนี้ยพี่สินเขา ถ้า ต้นที่โดนที่เอาหัวพ่นยาฆ่าหญ้าพ่นเนี่ยฟื้นเนี่ย ต้นอื่น ดีหมดนะครับ ต้นนี้ เน้นมากๆเลย ดูยอดขึ้น ยอดชะลูดขึ้นแล้วนะครับ ยอดแตกแล้ว มีอยู่3ต้นนะ แต่ต้นนี้หนักกว่าเพื่อนเลย นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ต้นใหญ่เนี่ยไม่มีปัญหานะครับ โอเคหมดแล้วนะครับ ต้นใหญ่นะ ต้นใหญ่นี่แกไม่ได้พ่น แต่ว่าเป็นเชื้อราลงรากแก้แล้วนะครับ เริ่มดีขึ้นตามลำดับนะครับ ใบเริ่มสลัดใบใหม่ ต้นเล็กนี่ก็ว่าจะไม่รอดนะครับ ตอนนี้ก็แตกใบใหม่แล้วนะครับ แตกใบใหม่แล้วก็แทงยอดใหม่นะครับ ไอ้ต้นนี้ พ่นยาฆ่าหญ้าต้นที่1ที่ว่าเอาหัวมาใส่ในถัง เอาหัวยาฆ่าหญ้ามาผสมในถังฮอร์โมน ฮอร์โมนนี่เป็นฮอร์โมนตั้งแต่ รุ่นอันนี้ 2-3 ปีที่แล้วนะครับเนี่ย มันอยู่เงี้ยมันโดน ผมเพิ่งเข้ามากรกฎาคมปี65นะครับ แต่อันนี้แกฉีดไว้ตั้งแต่เมื่อ2 ปีที่แล้ว แกใส่ปุ๋ยไปแล้วก็ฉีดฮอร์โมน3สหายไปก็มียอดใหม่แล้ว คือต้นนี้มันที่แรกแกว่าจะตัดทิ้งแล้วล่ะ ก็เลยบอกยังไม่ต้องตัดเราก็ลองฉีดดู แล้วก็ลองแก้ดู ปรากฏว่ามันมียอดใหม่นิดๆแล้วไปดูอีกต้น นี้ที่ต้นที่2นี่ต้นที่2ที่แกพ่นนะ ก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับ มีการแตกแขนง มีการ แตกยอดใหม่ นะครับ รอดจากยาฆ่าหญ้า มีการโยงกิ่งด้วยอันนี้ป้องกัน เชือกโยงกิ่งนี่มันโดน เอามีมดแดงอยู่ด้านล่างด้วย นะครับ ดีใจกับพี่สินนะครับ เพราะว่า แก้ปัญหาให้กันให้ทัน ทำไมงั้นไม่รอดแน่ๆมีการแตกยอดใหม่แล้วนะครับ นี่ครับทุกคนดูนะครับ ผมก็ดีใจกับพี่สินอย่างมากเลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามนะครับ ติดตามกันในเพจอชัยจันยาสอนแก้ปัญหาโรคพืชแล้วก็ทาง YouTube นะครับชัยบุญมีศักดิ์ศรีนนทองนะครับ YouTube นะครับ ลองเข้าไปดูกันนะครับ ผม ศึกษาหาข้อมูลกันดูนะครับ แล้วก็ ขอบคุณที่ให้กำลังใจสวนทุเรียนพี่สินด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ผมชัยบุญมีศักดิ์ศรีนนทองต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ